โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเปิดการ์ด เปิดการ์ดขั้นเทพ คือถ้าเกิดวันนี้ผมอัดย้อนหลังอัดอยู่ในลงใน YouTube อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะ เพราะผมเปิดสดไง เปิดสดในการไลฟ์ นี่ผมอัดย้อนมาด้วย จัดไป หนึ่งใบ ซื้อแล้ว ซื้อแล้วจ้า มา คือใบเนี้ย มันตกประมาณถ้าเกิดตีไปก็พันห้า พันห้าใช่ไหมพันห้าร้อยบาท พันห้าร้อยบาท พันห้าร้อยบาทจะได้อะไร พันห้าร้อยบาทจะได้อะไรไหนแชทพิมพ์มา แชทพิมพ์มา จะได้อะไรฮะ จะได้อะไร แอล พี ไป แอล พี อ้าวกูล้อเล่นไอ้เหี้ยโอเคครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใน YouTube ไอ้เหี้ย โคตรกากอ่ะ โคตรกากอ่ะ เอ็กไอ ยังไม่ได้เลย